สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้าน by หนูสุมาในราคาเดียวเลยนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะพี่คะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 วันนี้มาในราคาเดียวเลย จัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ <coughs> เดี๋ยวเราวันนี้มาใน EP นะคะ 320 ค่ะ 320 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะ สงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะ พี่ๆขับขี่กันปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ขา เนี่ยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงค่ะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตขยับไฟนะคะ ขยับนิดนึง ขอปรับไฟนิดนึงนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงนะคะ รายการที่ 1 เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยจ้ะ สวยๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 300 บาทนะจ๊ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 <coughs> องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่ 1 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เก่าสวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 2 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้ 300 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 3 รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ตัวเหรียญเนี้ยเป็นเนื้อสีทองทองแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะจ๊ะจะเป็นเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยจ้ะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ <coughs> รายการที่3 300 บาทจ้ะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะไม่มีหูไม่มีห่วงนะจ๊ะ300 บาทจ้ะ รายการที่3รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่4รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่4จ้ะ นี่นะคะ องค์นี้เขาบอกว่า เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็น พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เม็ดแร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีเห็นเม็ดแร่ชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตรงคราบนะคะ ตรงคราบนะคะ เนี่ยนะ ตรงคราบตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบ องค์เนี้ยเหมือนจะเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เท่าที่หนูดูนะ เหมือนเคยผ่านการใช้งานมานะคะ จะขึ้นคราบแบบดำๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นลาดำหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจะเป็นคราบเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4เอาไป300นะจ๊ะ300เลยจ้ะ องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ EP นี้นะ องค์ละ300 บาทจ้ะ4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่5เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะจ๊ะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยจ้ะ สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือแบบนี้ค่ะ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ สวยเก่าสภาพยังดูดีแบบนี้เลย เม็ดตาเห็นชัดเจนนะจ๊ะพี่จ๋า สีดำนะจ๊ะ สีดำๆนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ รู้สึกว่าจะมีตัวทอด้านหน้าด้วยนะ นี่นะจ๊ะ มีตัวทอด้านหน้าด้วยนะ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 5 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะจ๊ะเนี่ยนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเนื้อหนึบๆแบบนี้เลยจ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะองค์นี้ สวยเดิมนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะจ๊ะสวยๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 300 บาทจ้ะรายการที่ 6 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆคราบกุคราบเก่าคราบไข่นะคะ จะขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 300 บาทค่ะ รายการที่ 7เนี่ยนะคะ300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 7 ค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะจ๊ะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ เหรียญอาจารย์มั่นนะจ๊ะจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวองค์พระท่านนะคะ เห็นชัดเจน หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เขาจะเขียนปี 2414 ถึงปี 2514 นะคะ เป็นเหรียญครบชนมายุ 100 ปีของเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ <coughs> เหรียญนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะจ๊ะไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะจ๊ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะจ๊ะด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้แน่นอนเลยนะคะพี่ขา เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8จ้ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนสภาพใช้ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนสภาพใช้นะจ๊ะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าเป็นขึ้นกุไหนนะคะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะจ๊ะ ส่วนตัวน้องก็ดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนรายการที่ 9 300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 9เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 10นะจ๊ะ รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญ นาคปกค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 10นะคะ เป็นเหรียญนาคปกแบบนี้เลย เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญนาคปก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังจะเขียนปี224หรือ25 2514นะจ๊ะด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญจะเขียนปี 2514นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ 10 300 บาทจ้ะรายการที่ 10รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 11ค่ะ รายการที่ 11นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยจ้ะเนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้ เหรียญนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาจ้ะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปี 65เนื้อทองแดงรมดำนะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปี 65เนื้อทองแดงรมดำสภาพใช้ ขอบข้างสวยๆนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีสภาพใช้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11นะคะ300 บาท300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 11รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 12รายการที่ 12นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ เนี่ยนะจ๊ะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน คราบแดงๆนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาเรียกว่าคราบสาแดงนะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ไม่รู้นะจำเขามาเขาอธิบายมาแบบนี้นะคะนะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ มีคราบสาแดงติดมาแบบนี้เลย สวยสภาพดีนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 12นะจ๊ะ300 บาท รายการต่อไปจะเป็นรายการที่13รายการที่13นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสมานนะคะเนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะวัดสมานเนื้อเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะเหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะสีสวยเก่าๆสภาพดีแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าเก็บสวยเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่13 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่13ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆสภาพดีนะคะองค์นี้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ สวยเดิมนะคะสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะ เหรียญนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยนะคะเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยรายการที่14จ้ะ300 บาทนะจ๊ะ300 บาทรายการที่14 <coughs> รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะพระสมเด็จนะคะไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะดำๆนี่คือคราบลาดำฝังอยู่ในเนื้อพระเลยค่ะ เนี่ยนะคะสีดำๆนี้นะคะจะเป็นคราบลาดำฝังอยู่ในเนื้อพระแบบนี้เลยนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15 300 บาทค่ะรายการที่15เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่15นะจ๊ะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะจ๊ะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่083 437 4753นะคะ083 437 4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะจ๊ะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะคะพี่คะ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกันเข้าไว้นะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP เลยค่ะราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า ราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่15 300บาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16รายการที่16นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะมีโค้ดด้านหน้า สวยเก่ามีคราบเขียวๆนะคะชัดเจนเลยนะคะสภาพใช้แน่นอนเลยองค์นี้นะคะขอบข้างสวยๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเขียนปี2516นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี2516นะคะวัดสุวรรณรังสรรค์นะคะจังหวัดระยองจ้ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังนะเป็นพระแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกอะไรนะ งานหล่อพระประธานนะคะพุทธลาโพนะคะพุทธลาโพนะจ๊ะจังหวัดระยองนะจ๊ะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะจังหวัดระยองตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะคะเก่าๆแบบนี้เลยสภาพเหรียญสีสวยนะคะหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆมีโค้ดด้านหน้าคราบเขียวๆนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะคราบเขียวๆนะคะเขียวเป็นเขียวมรกตเลยนะจ๊ะเนี่ยนะ สวยแบบนี้เลยนะคะน้องเอาแค่300บาทพอค่ะ300นะคะ300รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่17จ้ะ รายการที่17นี้นะจ๊ะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงคุกลักเก่าๆคราบไขขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ สวยเดิมสภาพดีเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้ เป็นรายการที่17จ้ะ300บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่18รายการที่18นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อสีทองนะจ๊ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเนื้อสีทองมีโค้ดด้านหน้าใบหน้าท่านชัดเจนสวยๆสภาพดีนะคะหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆเห็นนิ้วมือนิ้วเท้านะคะเป็นเส้นชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะสภาพดี เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะตัวเหรียญจะเป็นปี2519ค่ะสวยเดิมเลยนะคะเนื้อสีทอง รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่19 300บาทนะจ๊ะ300บาทรายการที่19รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20ขอโทษที่ค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นรายการที่18นะจ๊ะ รายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะจ๊ะนี่นะเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่18นะคะ300บาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาจ้ะเนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นพิมพ์ขี่ปลานะจ๊ะ สวยเดิมสภาพดี เม็ดแร่มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะจ๊ะองค์นี้เนี่ยนะคะ เม็ดแร่มวลสารขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ สวยๆนะคะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่19นะจ๊ะ300 บาทจ้ะรายการที่19รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่20ค่ะ รายการที่20นี้นะจ๊ะ องค์นี้นะ น้องไม่ทราบว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะ เนี่ยนะเป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ รายการที่20น้องไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะ เนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะ แต่น้องจำไม่ได้นะ ว่าเป็นพระกิ่งหรือพระอะไรนะ คะ เอาเป็นว่าเป็นพระรูปหล่อแล้วกันเนาะ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่านะจ๊ะ ตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลย มีคราบสาแดงติดเห็นมาบ้างนะคะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยจ้ะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะใต้ฐาน ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่20 300 บาทจ้ะรายการที่20รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะพี่ขา รายการที่21นี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปี2503เนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี2503เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าเดิมๆสภาพดีด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี2503เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ รายการที่21นี้300 บาทค่ะ รายการที่21รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่22รายการที่22นี้นะคะ เป็นพระสังกระจายเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสังกระจายเนื้อชินปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้เลย สภาพใบหน้าท่านเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่22 300 บาท รายการที่22นะคะ จะเห็นนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ พระสังกระจายเนื้อชินปิดทองเก่าๆด้านหน้าแบบนี้ รายการที่22นะจ๊ะ300 บาทจ้ะ300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ราคาไปต่อได้นะคะพี่คะราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ วันนี้มาในราคาเดียวเลย องค์ละ 300 บาทค่ะ 4 องค์ 1,000 นะคะพี่คะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นี้นะจ๊ะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะจ๊ะเนื้อทองเหลืองเก่าๆสภาพดีสภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่านะคะคราบเขียวๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะเนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเขียนปี 2478 นะคะเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะจ๊ะเนื้อโลหะแบบนี้มีน้ำหนักสภาพใช้รายการที่ 23 นี้ 300 บาทค่ะรายการที่ 23 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 24 จ้ะ รายการที่ 24 นี้นะคะเป็นพระนางพญา เนื้อดินพิมพ์อกนูนเล็กนะ เนื้อไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะไม่ทราบพิมพ์ พระนางพญาเนื้อดินนะคะเก่าๆเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะสวยเดิมนะคะสภาพดีเลยค่ะเนี่ยนะคะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ 24 300 บาท รายการที่ 24 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 25 จ้ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะจ๊ะเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินนะจ๊ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะจ๊ะ สวยเก่าเนื้อชินแห้งๆสภาพดีไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อชิน แห้งๆแบบนี้รายการที่ 25 จ้ะ300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 25 มีคราบกุคราบเก่าติดเห็นชัดเจนเลยนะคะทั่วทั้งองค์ มันๆเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะจ๊ะด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะจ๊ะ300 บาทจ้ะรายการที่ 25 เนี่ยนะจ๊ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2517 ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นปี 2517 เก่าๆ สภาพดีเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการที่ 26 นี้ 300 บาทจ้ารายการที่ 26 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการที่ 26 นะจ๊ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดหนองกระโดนปี 2470 นะจ๊ะ เก่าๆ สภาพดีเป็นเนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 27 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระนาคปกเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ คราบกุคราบเก่า คราบผ่านการใช้งานมานะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะองค์นี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งสวยๆเลยนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ